อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่คนก็สนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ กับเรื่องราวความสัมพันธ์ของนิกกี้ณฉัตรแล้วก็ก้อยอรัชพรนะคะ ที่ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้เนี่ยจะมีอุปสรรคซะแล้วค่ะ เหมือนว่าความรักของนิกกี้ณฉัตรแล้วก็ก้อยอรัชพรเนี่ยจะไม่หวานเหมือนเคยซะแล้วนะคะ เพราะว่าในงานเลี้ยงวันเกิดของพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ นิกกี้เนี่ยก็คว้าไมค์ไปง้อหวานใจผ่านสื่อนะคะ ด้วยประโยคที่ว่าหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับ ถ่ายกันเยอะๆ เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่ผมรักรองจากแม่ ผมพูดอะไรไม่ได้นอกจากคำว่ารักมาก และคิดถึงสุดหัวใจ อยากให้กลับมาไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วขณะที่ในโลก Twitter ก็เกิดแฮชแท็กขึ้นมาค่ะนิกกี้ก้อยนะคะแฮชแท็กนี้ก็พุ่งติดเทรนด์ประเทศไทยเลยทีเดียว พร้อมกับมีการแชร์คลิปใน YouTube ด้วยนะคะ ระหว่างนิกกี้แล้วก็เพื่อนสาวคนสนิทอย่างนุ่นสุทธิภา ว่าทำคอนเทนต์แบบแนบชิดสนิทกันเกินงามหรือเปล่า จนดูไม่ให้เกียรติแฟนของเพื่อนสักเท่าไหร่นะคะ และนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คู่รักที่เคยหวานเนี่ยมีปัญหากันก็เป็นได้ค่ะ